อันนี้ต้องถามแฟนๆชาวจีนว่าอยาก
ว่าจะพาไปไหน
ว่าอยากให้พาจะพาเราไปที่ไหน
เนาะ <laughs> คือจริงๆก็อยากไปหมดทุกที่เลยนะอยากรู้ว่าแบบว่าเออแต่ละที่เป็นยังไงบ้างเนี่ยก็อยากไปหมดเลย กี่เดือนเดี๋ยวพี่เรากว่าเราจะไปหมด
ใช่ครับ ก็มีกี่รัฐอะ <laughs> มีกี่มณฑล
เออไปให้หมดเลย <laughs> กี่มณฑลไปให้หมดเลย
ใช่ครับก็เยอะมากแหละจริงๆผมว่าก็เป็นโลกใหม่สำหรับพวกเราเนาะก็ถ้ามีโอกาสไปพบปะแฟนๆทุกๆคนทุกๆที่ทุกๆที่ได้ก็อยากที่จะไป
อือหือ ครับ อือหือ ครับ ใช่
ผมอยากทานหม้อไฟครับ
อืม อืม <laughs> คิดทำไมคิดเหมือนกันอยากกินหม้อไฟเหมือนกันเพราะว่าเห็นบอกว่าชาวจีนบอกว่าหม้อไฟเนี่ยเป็นอาหารที่แบบว่า
ใช่ครับ
ฮิตมาก
อ่าใช่หม้อไฟหม่าล่า
เออเรียกว่าฮิตมาก ใช่อยากไปกิน
แบบเผ็ดลิ้นชา
ใช่แบบต้นตำรับนะอยากไปลองกินบ้าง
ไม่สงสัยแต่
โอ้
อยากที่จะเจอ
อืมอืมมันคงตื่นเต้นเนาะ
อืมมันก็คงตื่นเต้นแต่ว่า
คงแบบ
มันไม่ได้มี moment มานั่งแบบเฮ้ยมันจะเป็นยังไงนะแต่มันคงเป็นแบบ
อ่าฮะ
เฮ้ยมันต้องดีมากๆแน่เลย
เออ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 
อะไรแบบนั้นนะครับเขาจะดีใจไหมเราจะได้เห็นรอยยิ้มของเขาไหมเราแบบ
เขาจะแบบ เออเขาจะดีใจไหมที่เจอเราอย่างเงี้ย
เขาจะรู้สึกดีใจแค่ไหนที่ได้เห็นเรา
ใช่
มันคงเป็นแบบคงเป็นความสุขของพวกเราสองคนที่ได้สร้างรอยยิ้มให้กับพวกเขาอะครับ
อืม ใช่มันอาจจะเป็น moment ครั้งหนึ่งที่เขาได้มาเจอเราก็ได้ไง
ใช่
เออ โอ้
ก็ดีใจนะ
ดีใจดีใจ
คือเราก็ดีใจที่แฟนๆชาวจีนแบบสนับสนุนผลงานของพวกเรามาโดยตลอดเนาะแล้วก็ค่อยๆมีแฟนๆชาวจีนชื่นชอบผลงานของพวกเราชอบเราทั้งสองคนแล้วก็สนับสนุนพวกเราทั้งสองคนมากขึ้นเรื่อยๆก็คิดว่าหวังว่าวันหนึ่งพวกเราทั้งสองคนจะได้ไปพบปะแฟนๆชาวจีนที่ประเทศจีนนะครับ
อือหือ ครับ อืม ใช่อยากไปเจอตัวเป็นๆอยากไปเจอกันแบบต่อหน้าเลยเงี้ยอยากรู้เหมือนกันว่าเอ๊ะเห็นเราในรูปเห็นเรากดไลค์เรามาคอมเมนต์เราอะไรอย่างเงี้ยถึงเราจะอ่านไม่ออกแต่เราก็ผมก็พยายามเลื่อนลงไปดูนะเลื่อนเลื่อนลงไปดูว่าแบบเออมีอีโมจิอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยน่ารักน่ารักเขาก็จะมีแบบหัวเราะมียิ้มแล้วพอกันเจอตัวจริงๆกันอ่ะจะเป็นยังไง อันเนี้ยอยากรู้มากเลย ผมว่าเวลาพวกผมไปก็
บวกทุกคน
สร้างพลังบวกให้อะ
บวกเลยปะล่ะ
บวกเลยไหมครับไม่ได้ตีกันหมายถึงสร้างพลังบวกให้เขา
ต่อยปะ อ๋อ ถ่ายทอดพลังดีๆพลังงานดีๆให้กับเขา
เอ อ แบบแค่เรายิ้มอย่างเงี้ยผมก็รู้สึกว่า เขาก็ได้รับพลังบวกจากพวกเราไปแล้ว
อืม อ่า
โอ้โห
จะ ก็ทุกอันเลยเนาะจริงๆเรารู้สึกว่าการที่ได้อ่านคอมเมนต์ของแฟนๆที่เขาชื่นชอบพวกเราไม่ว่าจะสั้นจะยาวเราก็รู้สึกว่ามันเป็น
อือฮึ ครับ ครับผม
moment ที่เรารู้สึกว่ามันคือกำลังใจเล็กๆเล็กๆที่มันรวมกันแล้วมันกลายเป็นกำลังใจที่ยิ่งใหญ่อะ
อือฮึ ครับ ใช่ เอาอย่างนี้ถามดีกว่าพี่ฟิล์มชอบภูเขาหรือว่าทะเล
ทะเลครับนี่ชอบภูเขา
ผมชอบภูเขา <laughs> เหมือนจะไปกันคนละทางเอ๊ะมันก็จะมันก็ต้องมีภูเขาที่มี
มันก็ต้องผ่าน ภูทะเลที่ติดภูเขา
ทะเลที่มีภูเขาเออ
หรือภูเขาที่ติดทะเลเอ๊ะ
ใช่เอ้ยทะเลที่ติดภูเขาสิ
หรือเอ๊ะภูเขาหรือทะเล เออนั่นแหละ
มีทะเลที่ติดภูเขามี
ที่ไหน
อยู่ที่
อ๋อใช่ยัง
ไม่ใช่ยังไม่ไปอยู่ที่หัวหินก็มีเป็นภูเขาเล็กๆมีวัดอยู่ข้างบน
แล้วให้ อ๋อคุณโอเคใช่ไหมล่ะ
ไปตรงนั้นก็ได้ใกล้ๆดีใกล้กรุงเทพ
โอเค เดี๋ยวพี่ไปส่งอ่ะเดี๋ยวพี่ก็เลยไปทะเล
โอ้โหใช่ไงก็อยู่ข้างล่างผมก็ยืนดูพี่อยู่บนภูเขา
แฮ่ ครับ
<laughs> ครับ ถ้าเป็นแบบสไตล์ผมเลยคือผมชอบเป็นบ้านที่เป็นแนวขวางที่แบบอย่างเงี้ยกว้างๆมากกว่าแนวลึกไปเพราะรู้สึกว่าเวลามันลึกไปอ่ะ มันรู้สึกโหวงๆอ่ะมันน่ากลัววังเวง เออใช่แล้วก็ชอบข้างบนเป็นไม้ เป็นไม้อยู่ข้างบนแล้วก็แบบทำเป็นที่นั่งดูวิวอะไรอย่างเงี้ยดูพระจันทร์ดูดาวตอนกลางคืนนั่งเล่นกีตาร์นะเออบนระเบียงบ้านอะไรอย่างเงี้ยครับ เออเป็นบ้านง่ายๆสไตล์ง่ายๆ อือหือ
เป็นบ้านไม้นั่นเอง
เป็นบ้านไม้
อืมแค่นั้นแหละ
ใช่ครับ
เล่ามานานมากสรุปคือเออบ้านไม้จบ
เป็นบ้านไม้สองชั้น
อืม
โอ้ยชวนอยู่แล้วครับ
ไม่ไปครับ
ต้องไปครับขึ้นบ้านใหม่เดี๋ยวเอารถมารับเลยครับ
ไม่ไปครับ
ไปครับ
จ้างครับมีตังค่าตัวให้ไหมครับ
<laughs> เดี๋ยวต้องจ้างหมดแล้วค่าน้ำมันก็ต้องเสียเองนะ
เออ
โอ้โห ไปก็ไปกินข้าวเลยนะกินข้าวฟรีเลยนะ
พี่ไม่ได้เห็นแก่ของฟรีขนาดนั้น
เดี๋ยวผมเลี้ยงข้าวผมเลี้ยงข้าว
อันนั้นมันของปกติอยู่แล้วครับที่คุณต้องทำ
เหมือนไปอีเวนต์เลยนะจ้างไปอีเวนต์ไปขึ้นบ้านใหม่
อืม อืม
โอ้โหต้องร้องเพลงก็แหละผมว่า
ได้ดิแต่จ่ายตังค์ด้วย
โอ้โหคุยกับผู้จัดการเลย นี่พี่ฟิล์ม ครับ <laughs> แค่นี้แค่นี้ครับ ผมเคยเจอแม่พี่ฟิล์มกับพ่อพี่ฟิล์มแล้ว อ๋อพี่ฟิล์มเคยเจอคุณอาผมแล้ว
ใช่
เคยเจออาผมแล้วใช่ เฮ้ยอาผมเป็นแฟนคลับพี่ฟิล์มครับเขาดู เวลารายการแบบพี่ฟิล์มไปออกอย่างเงี้ยไปออกรายการเอ้าพี่ฟิล์มนี่เล่นกับแจมอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยพี่ฟิล์มเล่นนี่
เออ คนนั้น
ครับ
ครับ
ครับเออนั่นแหละจะพูดอะไรครับจะพูดอะไรเมื่อกี้
ไม่พูดดีกว่าไม่เล่นละ
<laughs> รออยู่เนี่ย
ไม่เล่นละ
นั่นแหละครับที่บ้านก็เป็นแฟนคลับพี่ฟิล์มเยอะทางพ่อทางย่านี่ก็ดูตั้งแต่ตอนที่แบบว่าพี่เมียโอ้โหตอนนั้นเนาะ
พี่เมีย
ไม่ใช่พี่ฟิล์มเล่นเรื่องเมีย2018สติเนาะ
สติ
เออ นั่นแหละเล่นเรื่องเมีย 2018ตอนนั้นก็โอ้โหดูกันครับดูกันทั้งบ้านเลยก็รู้จักพี่ฟิล์มแล้วก็พอมาเล่นด้วยกันก็เฮ้ยได้เล่นกับพี่ฟิล์มอย่างเงี้ยเขาก็นั่งตั้งตารอดูเลยเรื่องคุณชาย
สับสนแล้ว อืม ครับ
ครับ
ส่วนที่บ้านผมละฮะบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวคนนี้มันพูดเก่งดีเนาะ
อือฮึ
เออมันก็จริงใจดีเพราะว่าเจอครั้งเดียวก็เลยพูดแค่นี้
ครับ ครับ
นี่ตอบตามความสัตย์จริงเลยครับ
<laughs>
ก็คือนั่นแหละฮะก็คือต่างจากคือเรารู้จักแจมต่างจากที่บ้านรู้จักแจมไหม
อืม รู้จักแจมไหม
ต่างครับ
ยังไงครับ
ออกอากาศไม่ได้ครับ
อ๋อโอเคครับเข้าใจตรงกันครับ ไม่แต่บ้านผมอะยังไม่รู้จักพี่ฟิล์มดีขนาดนั้นเพราะว่าอย่างผมอะไปกินข้าวบ้านพี่ฟิล์มไง
ครับ
คุณแม่ก็ทำกับข้าวให้กินแล้วก็เจอคุณพ่อด้วยอย่างเงี้ยครับก็จะรู้จักกันระดับหนึ่งแต่ว่าคุณอาวันนั้นแค่ไปรับที่หน้าบ้านพี่ฟิล์มเฉยๆพอดีไป drop ของตรงนั้นแล้วก็ไปรับก็เลยได้คุยกันไม่กี่คำสวัสดีกันแล้วก็ขึ้นรถอย่างเงี้ยครับ ย้อนไปในวัยเด็กเหรอมันอยู่คนละจังหวัดด้วยเนาะ ถ้า ก็ถ้าย้อนกลับไปถ้าได้มาเจอกันมันก็เป็นสิ่งที่ดีๆครับที่ได้รู้จักกันตอนนั้นพอมาทำงานด้วยกันก็จะมี moment ที่แบบว่าเฮ้ยพี่นี่เราเคยเจอกันตอนเด็กๆไงมาแข่งกีฬาแบบมาเล่นแข่งทักษะวิชาการด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย เออ
ถ้าเป็นผมเหรอ
ผมว่าไม่ผมว่าพี่สองไม่
ผมว่ารู้จักกันตอนนี้ดีแล้ว
<laughs> ว่าแล้วไง
ถ้าเป็นผมเมื่อก่อนอาจจะ ผมรู้สึกว่าปัจจุบันมันดีที่สุดแล้วอะ
อืม
อืมถ้ารู้จักกันตั้งแต่เด็กเจอกันมันอาจจะไม่มีวันนี้ก็ได้นะ
เฮ้ยไม่แน่อาจจะมาเจอกันก็ได้ โลกมันกลม
ก็ด้วยความที่มันไม่แน่ไงแต่ปัจจุบันมันคือสิ่งที่แน่ที่สุด
เออ
ก็เลยชอบที่ปัจจุบันมันเป็นปัจจุบันอะดีที่สุดแล้ว
อืม
คมกริบ
สุดยอดครับเฉียบมากครับ
เฉียบ
เฉียบครับ เป็นเพื่อนแบบไหนกับอีกฝ่ายถ้าย้อนไปเหรอ
หมายถึงถ้าย้อนไปเหรอครับ เฮ้ย
โอ้จริงๆมันก็แบบไม่รู้มันต้องอยู่ที่เหตุการณ์นั้นว่ามันเจอกันในเหตุการณ์แบบไหนไง
ถ้าถามผมเหรอ ถ้ารู้จักกันก่อนนะ แจมคงโดนหนักกว่านี้
เออเพราะมันเคยรู้จักกันมาก่อนไง
เออแล้วตัวผมเองที่เมื่อก่อนกับเพื่อน มันก็จะหนักกว่านี้ไง
อือหือ ตอนเด็กๆเนาะ ด้วยความตอนเด็กไม่ผมอาจจะเป็นคนที่แบบ
เออ
อ่อนโยนกว่านี้ก็ได้เพราะผมอยู่กับพี่ไงผมอาจจะไม่ได้ไปเจอแบบเพื่อนที่แข็งแข็งกระด้างกระด้างที่แบบเจอกันมาตลอดชีวิตไงเอามีเพื่อนที่แบบว่าเอ้ยมีความอ่อนโยนบ้างอะไรอย่างเงี้ย
แล้ว เราไม่คิดจะโตเองบ้าง
เอามันก็ต้องแบบมีสิ่งแวดล้อมมีสังคมรอบข้างที่มันทำให้เราเป็นคนแบบนั้นไง
เราไม่คิดจะเป็นจากตัวเองเหรอ
โอ้โหยากเพราะว่าสังคมรอบข้างมันเป็นบังคับให้เป็นแบบนั้น
อ่ะคุณโทษสังคมนี่
เออโทษไม่โทษสังคมแต่ว่าเราบอกว่าสังคม
คุณไม่โทษตัวเองนี่ คุณไอ้นี่คุณโทษสังคมอ่ะคุณโทษสังคมไงคุณไม่โทษตัวเองไง
เออเปลี่ยนตัวเองก็ได้เปลี่ยนตัวเองก็ได้
จบ
เออ
เห็นไหมครับชนะ แค่นั้นแหละ
ต้องให้รางวัลครับ ประทับใจไม่รู้ลืมหรือทำอะไรไม่
ขอค่ะขอกินขอข้าวกินเก่ง
ขอคำทำ เออ อะไรครับ
ขอเก่ง ขอทุกสิ่งทุกอย่างบนโลก
ขออะไรครับ
เป็นสิ่งที่ประทับใจไม่รู้ลืมเพราะแบงค์ลูกอม
<laughs>
ทุกสิ่งทุกอย่าง
เสื้อแขนยาวเสื้อแขนยาว
เหมือน ทุกสิ่งทุกอย่างครับ ผมเป็นทุกอย่างให้แล้ว
ครับ
นึกอะไรไม่ออกขอพี่ฟิล์ม
ครับ
ครับ
ครับผมสำหรับผม
เป็นสิ่งที่ประทับใจผมจะประทับใจจะจำไปจนวันตายจะไม่มีวันลืมเลย
ครับผมโอ้โหแบบผมดีโชคดีโชคดีที่ไปอยู่ในความทรงจำพี่มากเลยครับ
ดีปะ เออดีปะ
ครับผมผมก็เหมือนพี่เลยผมก็ดีใจแล้วก็ประทับใจที่พี่เขาให้เรา ให้โอ้ยจำได้เลยตอนที่แบบผมป่วยอยู่บนรถตู้ตอนนั้นที่ไปงานอีเวนต์ด้วยกันครั้งแรกอะ
เออ
ผมยืม
เปล่าพี่กลัวติด
ไม่ตอนนั้นมันยังไม่มีโควิดเอ้ยมีแล้วตอนนั้นมีแล้ว
ปีที่แล้วเองครับน้องครับโอ้
เออพี่แล้วเอง นั่นแหละแล้วแบบว่าผมก็หนาวใช่ไหมผมก็
ฮัลโหลฮัลโหลความจำอยู่ไหนฮัลโหลฮัลโหล
อยู่นู่นถอดไว้ข้างบน
ครับ
นั่นแหละก็จริงๆพี่ฟิล์มก็ให้ยืมเสื้อมาห่มอย่างเงี้ยผมก็ไม่ได้เอาเสื้อแขนยาวไปไม่คิดว่าตัวเองจะไข้หนักไข้ขึ้นหนักขนาดนั้นเนี่ย
คือเป็นคนที่ ไม่เตรียมอะไรเลยครับ
<coughs> ไม่คิดว่าจะเป็นตอนนั้น
เพราะเป็นคนไม่เตรียมอะไรไง
นะฮะ
คือเราคุณไม่ plan อะไรในชีวิตเลยว่าคุณไปแบตจะหมดคุณไปนั่นคุณจะต้องใช้ไอ้นั่นไอ้นี่
อืม ผมมีพี่ไง
พี่พึ่งอะไรเองได้บ้าง
<laughs> เอาหน้าสักวัน
สักวันเมื่อไหร่
สักวันสักวันก็คือสักวัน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  กินน่าจะกินได้คนเดียว
เป็นบ้าง
ไม่ปกติเวลาเราฟิตหุ่นไงพี่ก็เหมือนกันพี่ก็นั่งทำอะไรนะมีอกไก่อะไรของพี่
อาหารปกติพี่ก็ทำได้ครับ
หรออุ้ยต้องไปลองละ
ไม่พี่ขี้เกียจ
<laughs> เดี๋ยวสักหน่อยก็ได้แบบให้ทำให้ชิม
จ่ายตังค่าจ้างมา
โอ้โหอะไรเป็นเงินเป็นทองไปหมดเลยอะ
แน่นอน
ได้เดี๋ยววันหลังไปเดี๋ยววันหลังไปเดี๋ยววันหลังไป
ธุรกิจเป็นเงินเป็นทอง
ซื้อวัตถุดิบไปให้ด้วย
จ่ายตังค่าจ้างด้วย
ครับผม
จ่ายมาก่อน
ค่าตัวอะไรครับ
เท่ากับอีเวนต์หนึ่งงาน
โอ้โหเดี๋ยวทำกินเองที่บ้าน <laughs> ทำกินเองที่บ้านแล้วกัน
ครับ ไม่เคยตอบให้เพราะว่า
ผมเคย
อ๋อขโมยไก่กิน
ผมเคยเออใช่ผมเคยกินไก่พี่ฟิล์ม ผมเคยลองชิม
ไก่คลีน
ไม่ได้ขโมยไม่ต้องขอ
เรียกขอก็ได้เห็นไหมขอทุกอย่าง
ไม่ต้องขอไม่ต้องขอ อยากชิมไงอยากรู้ว่าหนูอร่อยอร่อยขนาดไหนไง
มันขอทุกอย่างขอสักกระเบือยันเรือรบจริง
พี่บ้านมีเรือรบเหรอครับ
ๆมันเป็นสำนวนครับ
อ๋อโอเค
ไม่เคยครับ
ไม่เคยยังไม่เคยครับยังไม่เคยเลย
เกิดวันที่เท่าไหร่
วันที่8 กุมภาครับ เกิดวันที่เท่าไหร่ครับ
วันนั้นพี่จะได้ทำงานเยอะๆจะได้ลืมไป
เอ้ยอย่าพี่อย่าเพิ่งลืมสิ
อยากได้อะไร
แน่เลยวะ
รองเท้าสตั๊ด
เออก็ได้
เห็นปะรู้ใจ
วันก็ได้
พี่อยากได้อะไร
หนังสือ
พี่มีเยอะแล้ว
ไม่ผมซื้อเล่มที่เด็ดๆให้
ไปอ่านหนังสือก่อนนะ
กันดั้มผมต่อกันดั้มให้อยากได้ไหม
ตัวเดียวไม่เอา
เอาจะเอากี่ตัว
ขอแบบเต็มตู้ต่อมาเต็มตู้
โอ้โห เดี๋ยวใช้เวลาประมาณ3 ปีนั่งต่ออยู่ทุกวันนี้ตัวเล็กๆผมยังต่อไม่เสร็จเลยอะ
มีตัวเดียวมีทำไม
มันคือตัวที่ดีที่สุด
คุณทำให้ผมผมก็ต้องพิเศษกว่าคนอื่นไงมันก็ต้องเยอะไง
มันคือตัวที่ดีที่สุดไม่จำเป็นต้องจำนวนเยอะ
คุณไม่ตามใจผมผมวันเกิดผมอ่ะ
เอาก็ได้เอาก็ได้นะเดี๋ยวผมนั่งต่อให้อะ
ผมชนะ
ครับ
เจ้าขอพรใน3ข้อและข้าจะทำให้ความปรารถนาของเจ้าเป็นจริง
เหมือนดราก้อนบอลเลย
เอาไม่ใช่เหรอ
รู้สึกเหมือนจะเจอพระเจ้ามังกรไงไม่รู้ เออ ขอขอขอ ขอความรู้ที่พี่ฟิล์มอ่านหนังสือมาหน่อยครับ
ไปอ่านเองบ้างเหอะ
ไม่อันนี้มันขอได้ไงมันเป็นพรไงเออมันอะไรก็ได้ไงเออ
อ๋อลื มตัวเป็นจินนี่อยู่เป็นจินนี่อยู่ ครับ
ขอข้อเดียวข้อเดียวพอ พี่ฟิล์มอะ
ถ้าขออะไรจะทำให้อีกฝ่ายประสบที่แล้วทำให้
ช่วยให้คนสมความ
ปรารถนาครับ ขอให้พี่มีเงินหมื่นล้านครับ
โอ้โห ผมก็จะฟิ้งฟิ้งให้แล้วก็
ขอบคุณครับ
เพราะผมเป็นจินนี่
พ่อมีเงินหมื่นล้านแล้วสบายใจเป็นไปไม่ได้เลยครับเท่ากับ 0%
โอ้โห ยากเลยครับผมต้องไปนั่งอ่านเองแน่นอน <laughs> จริง
ความคาดหวังของตัวเองใช่ไหมฮะ
อือหือ
เป้าหมายและความคาดหวัง
อ่ะ
ผมอยากไป go inter ครับ อยากไปทัวร์แบบรอบโลกเลย อือหือ
แค่นี้
ครับ
ส่วนผมแล้วครับก็ สิ่งที่แจมพูดไปก็เป็นหนึ่งในเป้าหมายของผม แต่ว่าในเป้าหมายของผมหลักๆผมอยากที่จะ เก่งขึ้นกว่านี้เป็นตัวเองในเวอร์ชันที่ดีขึ้นกว่านี้
อือหือ
แล้วก็ สร้างความสุขให้กับแฟนๆได้มากกว่านี้ครับ อันนี้ตอบไม่ได้ครับ
อันนี้ตอบไม่ได้จริงๆแต่ว่าผมเชื่อว่าก็คงยังมีงานที่งานคู่กันอยู่ครับแล้วก็มีทั้งแยกด้วยแหละ
ก็อาจจะมีแยกอาจจะมีคู่ใดๆก็ถ้าอยากให้พวกเราสองคนได้อยู่ด้วยกันอีกอยากให้มีผลงานคู่กันอีกก็ต้องสนับสนุนผลงานของพวกเรานะครับ
อืม อืม ครับ ครับผม อยากไปด้วยกัน
โซเชียลมีเดียครับ
โซเชียลมีเดียส่วนใหญ่ก็แบบเจอกันในนั้นตลอดอินสตาแกรมอย่างเงี้ยครับอยู่ดีก็โผล่ขึ้นมาแล้วก็แบบมีแบบ story ไปบ้างเงี้ย
ได้นอนกี่ชั่วโมง
แล้วช่วยตอบด้วยนะ
<laughs> นอน5 ชั่วโมงครับ เมื่อคืนนอนตอนไหน
ตีสาม
อ่าโอเคพอๆกันแล้วครับ
หล่อจริงใจ
หล่อจริงๆโอ้โหมีความพิเศษ เสก
สมองย่อมมา
เออ เสกให้ดี สดชื่นเถอะ ให้สดชื่นกว่านี้
อยากให้รู้ครับ
อยากให้รู้ครับ บอกไปเลยตรงๆเลย อืม นี่
คนขับรถอีแตน
โอ้โหไม่มีอะไรมาดีกันนะผมเล่นคนจนเล่นเป็นคนจนมาบ่อยมากเลยนะ หมายถึงว่าคนอยู่ในฟาร์มใช่ไหมพระเอกในฟาร์มขับรถอย่างเงี้ย
เป็นพระเอกในฟาร์มไงขับรถอีแตนแบบเปิดมาเออขี่มาแล้วก็แบบขับรถอีแตนกวาดฟางเก็บขี้ม้า
เหมือนเทวราชใช่ไหม เออ เออมัน ดูดีเนาะ <laughs> ดูดีดี
เป็นเจ้าของฟาร์มก็ต้องทำได้ทุกอย่างไงเราจะได้สอนงานคนอื่นเขาได้
เออ เออว่ะน่าเล่นว่ะแบบเนี้ย
แล้วมันจะได้เรียนรู้ว่าแบบเออการขี่ม้าเป็นไง
อืม
ขี้ม้าเหม็นไหม
เหม็นแหละครับ
กวาดฟางเป็นไงรถอีแตนขับยากไหม
ครับผมเคยขับนะ ต้องไปลองต้องไปลองอ้าวอันนี้บทหนึ่งผมเหรอผมอยากเห็นพี่ฟิล์มเล่นแบบ เออคิดหนักเลยเอาละเอาละอย่ากลัวคำตอบนะอะไรก็
ไม่กลัว
<laughs> อยากเห็นพี่ฟิล์มเล่นเป็นบทคนจนบ้าง
เออไหม
พี่ฟิล์มเล่นเป็นบทคนรวยแบบตลอดเลยนะคนมีฐานะแบบตลอดเลย
ในชีวิตจริงเล่นบทคนจนครั้งเดียวในชีวิต
จริงเหรอเอออยากเห็นอยากเห็นอยากเห็นบ้าง
ครั้งเดียวในชีวิตเลย ไม่ต้องนึกหรอกนึกไม่ออก
อือฮึ ผมมาหมดแล้วบททาสผมก็เป็นละ บททาสบทคนจนอะไรอย่างเงี้ยบทนักฆ่า
ต่อไปก็เป็นคนขับรถอีแตน
คนเอารีแตนต่อ <laughs> ค่อยๆขยับเลเวลขึ้นไป แล้วก็เป็นคนเลี้ยงม้า
คนเลี้ยงม้า
ถูบ้านเข้าบ้านแล้วเริ่มเข้าบ้านแล้วล้างจาน
ถึงบ้านเข้าบ้านแล้วไงต่อล้างจานแล้วไงต่อ
ล้างจานเสร็จปุ๊บก็ไปเป็นแม่บ้านซักผ้า
ซักผ้า
ตายตายก่อนแล้วเออไม่ได้เล่นอะไร
กว่าจะทำโค้กคือตายก่อน
เออตายก่อนแล้วยังไม่ทันได้รวยอ่ะ
แกตาย ครับ ไปครับ
ไปครับผม <laughs> ไปแน่นอน
อยากไปครับก็ลองไปหาประสบการณ์ใหม่ๆ
ใช่ครับ
คือตอนเด็กๆอ่ะผมเชื่อว่าทั้งผมและแจมอ่ะ
ครับ
ต้องเคยดูนะเคยดูภาพยนตร์จีนหรือซีรีส์จีนที่แบบ
ภาพยนตร์ของจีนใช่
เป็นหนัง กระบี่
เออเราอยากเล่นเนาะพี่แบบอย่างนั้นอ่ะมัน
แล้วก็ลอยฟี
เออกำลังภายในมีวรยุทธ์ เออเดินแบบท่องยุทธภพอะไรอย่างเงี้ย
เออใช่แล้วแบบ หรือแบบคือผมก็ชอบดูหนังจีนแบบพวกมวยแบบมวยจีนหรือกังฟูแบบมวยหยงคือมวยหยงชุนดูแบบ
อืม
ยิปมันคือมันมีแบบเรารู้สึกว่า
นะฮะ
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ประวัติศาสตร์ของประเทศจีนมันมีอะไรให้เรา
มีเสน่ห์
ศึกษาเยอะมากแล้วก็มีแขนงแตกมาเยอะมาก
อือฮึ ครับ
มันมีเอกลักษณ์แบบเยอะยิบย่อยไปหมดซึ่งผมรู้สึกว่ามันสวยงามวันหนึ่งวันหนึ่งถ้าเราได้ไปศึกษาได้ไปคลุกคลีกับผู้คนกับประเทศจีนกับประวัติศาสตร์จีนมันคงจะเป็นอะไรที่วิเศษมากจริง
อือฮึ ครับ อือฮึ ครับ ใช่เพราะว่าศิลปะของจีนก็โอ้โหแบบมีเสน่ห์มาก
ๆอืม
มีเสน่ห์มาก
ถ้วยปั้นดินเผาสมัยก่อนที่เป็นลาย
เออ ใช่ท่วงท่าคำพูดอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
มีหมดเลยเสื้อผ้าอะไรท่าทางสมัยก่อนนี่โอ้โหแบบเราชอบมากเราก็ดูมาตั้งแต่เด็กเหมือนกันครับ